สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า จุดหมายคือคลองเจ็ด <coughs> อยู่ในแอปประลองหมากรุกไทยครับ ไทย Chess Duel นะครับ จับคู่มาเจอกับท่านที่มีนามว่า คาโตะนะครับถ้าอ่านผิดก็ขอประทานอภัยนะครับ เป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนนนะครับ เป็นหมากสีแดงครับ เปิดด้วยม้าโยงขวานะครับ โอ้โห มากระโจมตีกินกับเราแล้วครับ นะครับ ขึ้นขุนแบบนี้ อ่า เอาไงดี จังหวะนี้ก็ปูเบี้ยขึ้นไปครับ เบี้ยที่ดีต้องเป็นเบี้ยคู่นะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินตัดนะครับ เอาในกินออกนอกครับ โดนไล่นะครับ ถอยเม็ดถอยกรูด จังหวะนี้ก็ต้องระเบิดเบี้ยขึ้นไปแล้วล่ะนะครับ ก็เปิดหน้า เปิดหน้าเล่นเลย อ่ะ เปิดหน้าบ้านครับ หน้าบ้านของคู่ต่อสู้ของสีแดงครับ ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ เราก็ไม่สนครับ ก็ต้องการที่จะนำตัวหมากครับ ตัวใหญ่นะครับ ม้าเม็ดโคนนะครับ ขึ้นไปใช้งานนะครับ อ่ะ เสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งนะครับ จุดมุ่งหมายกันนู่นครับ ทางด้านปีกขวานะครับ อืม จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ่ะ จังหวะนี้ใช้เรือมาจับม้าไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ นำขุนไปผูก อืม ถ้างั้นก็ ย่อเรือสักหนึ่งตาไหม ไหลโคนขึ้นไป ผมอยู่ตากดนะครับ เราอยู่ตากดอยู่ ยกม้าขึ้นไปแย่ครับ นะครับ เห็นเม็ดนะครับ เม็ดของสีแดงนะครับ ไม่มีตัวผูกนะครับ ยกม้าขึ้นไปเผื่อจะได้กินฟรีกับเขาบ้างนะครับ เผื่อคู่ต่อสู้จะไม่เห็นครับ ถ้าไม่เห็นก็ต้องท่องคาถากันนิดนึง คู่ต่อสู้ตัดสินใจกิน เรากินเม็ดไล่เรือเขากินรุกไม่ดีครับ ใช้เบี้ยกินขึ้นไปนะครับ ใช้เบี้ยกินขึ้นไปก่อน คู่ต่อสู้นำเรือมาผูกนะครับ ผูกเม็ดจุดอ่อน ทางนั้นก็ถอยมากลับมา ก็พยายามที่จะนะครับ โจมตีนะครับ คู่ต่อสู้ทางด้านปีกขวานะครับ จังหวะนี้เอาไงดี เอาเรือมาจับกินคน อ่า พยายามหาจังหวะโจมตีคู่ต่อสู้แล้ว เราก็ได้ เดินเรือฟรีนะครับ อ่า แบบนี้เอาม้ายกขึ้นไปไหม ม้าลงบ่อจับกินเบี้ยริมทางด้านปีกขวาคู่ต่อสู้ อาจจะถอยม้าไปผูกก็ได้นะ ยกม้าขึ้นไปครับนะครับ ขึ้นไปต่อม้าครับ คู่ต่อสู้คู่ต่อสู้กินแบบนี้ก็สวยครับเราได้กินเบี้ยกินขึ้นไปครับเบี้ยเราอยู่ในตำแหน่งของเบี้ยสูงมรณะนะครับคู่ต่อสู้เขาพยายามละ พยายามแลกนะครับเพื่อจะนำ เรือนะครับสองลำนะครับมาใช้งานครับม้าก็พร้อมแล้วนะครับ เอาไงดีจังหวะนี้ เอา เรือเราก็ ออกคลองไม่ได้ได้คลองก็จริงแต่ออกคลองไม่ได้นะ ไหลโคนขึ้นไปดีไหมนะครับจุดมุ่งหมายเราก็ไป ไปต่อโคนครับอ่าจะไหลโคนไปแล้วก็ขึ้นไปผูกเบี้ยด้วยนะครับเบี้ยจุดอ่อนครับ ก็เป็นการป้องกันนะครับ คู่ต่อสู้ไปในตัวนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ตากดแล้วแต่ว่าเรือสองลำของสีแดงก็ขนาบข้างเรานะครับ นะครับรายการของไก่ก้าวฟ้าก็เล่นไปผลไปครับนะครับ เอาจะเอาม้ามากินเม็ดเราอีกเอาโคนขึ้นไปบังครับขึ้นไปบังบังไม่ได้ขายถั่วนะครับบังเฉยๆนะครับ ไล่ม้าในตัวครับนะครับ ม้าของคู่ต่อสู้หนีไปในตำแหน่งนี้ ไปในตำแหน่งนี้ก็หลายคนไปต่อไหม ครับมีโอกาส รุกกินเรือถ้าเขากินมาเราได้หงายนะครับ โคนต่อโคนทางด้านปีกขวา ไปครับเม็ดด้านหลังเราก็ไม่ขาดนะครับมีม้าผูกอยู่ คู่ต่อสู้รู้ทันครับเดินไวเหลือเกิน เวลาของไก่ก้าวฟ้าตอนนี้ก็เหลือห้านาทีครึ่งนะครับห้านาทีครึ่งคู่ต่อสู้เหลือแปดนาทีกว่านะครับ ไปรองไปสามนาทีแล้วอืม เอาไงดี โคนต่อแบบนี้ถ้าเรานำเรือนะครับ ไปคลองเจ็ดได้นะครับจะดีมากเลยครับแต่ว่า ยังออกไม่ได้ ซ้อนเรือไหม ซ้อนเรือเรือเรือ ยกเรือขึ้นไปก่อนครับถ้ามีโอกาสก็จะซ้อนเรือนะครับ ผูกเม็ดไว้อ้าคู่ต่อสู้กินแล้วครับ ใช้โคนกินโดนกด คุณเราก็อยู่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ใช้ม้ากินก็ได้ใช้ม้ากินโคนมา แลกเรือของสีแดงออกสักลำหนึ่งก็น่าจะดีนะฮะ จังหวะนี้ใช้ม้ากินดีกว่าครับนะครับใช้ม้ากินขึ้นไป เผื่อคู่ต่อสู้ บ้าจี้นะครับนำโคนมากินโคนนะครับ <laughs> มากินรุกกินเรือเลยครับ คู่ต่อสู้เอาเรือมากดอีกแล้ว <coughs> ไม่ไหวกะจะนำโคนมาไล่ม้าหนีม้า โคนทั้งโคนเรือสองลำอยู่ตากดไม่ดีแหละ นะครับก็ ขยับขุนหนีหน่อยก็ดีนะ อยู่ตากดอดกินขนมหวานครับอาจารย์สอนไว้นะครับ มีแต้มไหนที่ดีกว่านี้ไหม อืม ตอนนี้ไก่เก้าฟ้าเหลือสามนาทีครับหนีขุนดีกว่าครับนะครับ หนีขุนไม่อยู่ใต้ม้านะครับอาจจะโดนโคนไล่โคนไล่เรากินเรือครับนะครับตัดเรือออกไปก่อนลำนึงครับนะครับลดประสิทธิภาพของของของสีแดงนะครับตัวหมากของสีแดง เรือกินปักเข้าไปครับนะครับอ้าวคู่ต่อสู้เอาโคนกินรุกแบบนี้ใช้เรือกินครับ นะครับใช้เรือกินคู่ต่อสู้ต้องใช้เรือกินจุดมุ่งหมายของเราก็คือคลองเจ็ดนะครับเอาโคนกินขุนกินรุกกินม้าก็ได้นะครับแต่เราต้องการกินโคนฟรีครับโดยโคนเรายังอยู่เหมือนเดิมครับดังนั้นเราก็ไม่เอาโคนกินโคนนะครับ เอาเรือไปกด กดเรียบๆนะครับคู่ต่อสู้ยกม้ามาแบบนี้ เอาโคนกิน ไม่ได้ครับเอาโคนกินเข้ารุกคาดกินเรือนะครับ อืมเอาโคนขึ้นไปกันก่อนเขาเอาเรือไปผูกโคนอดกินอีกนะครับจังหวะนี้กินปักเข้าไปก่อนรุกเป็นหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันนะครับ แล้วก็หลบตารุกคาดนะครับ ก็จะมีเอาโคนขึ้น กับเอาเรือกินเบี้ยเอาเรือกินเบี้ยดีกว่าครับนะครับเผื่อได้เบี้ยเบี้ยของสีดำได้มาใช้งานอีกหนึ่งตัวนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการทำลายนะครับ ทำลายล้างคู่ต่อสู้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกงานแล้วนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆนะครับ คู่ต่อสู้ยกม้ามารุกนะครับรุกมาหนึ่งดอกก็ต้องขยับครับขยับไปไล่กินม้านะครับ สร้างทีเดินนะครับคู่ต่อสู้ก็ม้ามีปัญหาครับก็คงต้องหนีครับ นะครับหนีเราก็เอาเรือรุก กินเบี้ยดีกว่าครับ กินเบี้ยถ้าเขาติดเรือแล้วก็รุกกินเบี้ยอีกนะครับ สะสมแต้มนะครับค่อยๆสะสมกำลังนะครับกำลังพลนะครับ โคนด้านหลังเราก็ไม่ได้ใช้เลยกว่าจะไปถึงนี่น่าจะไกลนะ ไม่ได้ใช้ครับไปหน่อยครับนะครับนำไปใช้งานนะครับ แล้วก็แน่มาแบบนี้ก็เสริมโคนขึ้นไปครับโคนสองดอกนะครับ อยู่แถวห้าแถวหกครับคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำม้ากินเลยครับเพื่อลดอานุภาพของโคนนะครับ เอาอะไรกินดี เอาเบี้ยกิน เบี้ยกิน เรือต้องจรลีหนีอีก เอาโคนกินเรียบๆก็ได้นะครับโคนกินเรียบๆ โอ้เบี้ยเราเยอะนะครับ จังหวะนี้ก็เอาเรือรุกปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ แล้วก็กินเบี้ยอีกนะครับ นำเรือมาต่อไม่กินด้วยครับ เอาเรือรุกแล้วก็นำขุนขึ้นไป เดี๋ยวเราจะนำเบี้ยหงายรุกนะครับ คู่ต่อสู้พยายามต่อเรือครับ ต่อก็ต่อครับ เราก็รุกไปก่อนครับ รุกไปก่อน รุกไปก่อนอีกหนึ่งดอก เอาเรือรุกเข้าไปอีก อ้าว ไม่หลบมาทางข้างกระดานก็เอาเรือไปยึดคลองเจ็ดอีกนะครับ จุดมุ่งหมายของเราครับคือคลองเจ็ดนะครับ คลองเจ็ดเสร็จทุกรายนะครับ ส่วนใหญ่ครับ จังหวะนี้ก็ นำขุนขึ้นไปอีกนะครับ ขุนของสีแดงพยายามที่จะหนีครับ ตอนนี้ไก่เก้าฟ้าเหลือ สามสิบ วิสุดท้ายนะครับ ก็ นำโคนรุกนะครับนำโคนรุกอีกทีหนึ่งก็จนเรียบร้อยนะครับ คู่ต่อสู้เอาไงครับ เหลือห้านาทีกว่าๆนะครับ อ้าว ออกซะงั้นน่ะ ก็น่าจะไม่เดินครับนะครับ อีกทีเดียวเอง เน็ตอาจจะหลุดก็ได้นะครับ ก็ขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ทางช่อง YouTube ก็ดีนะครับ หรือทาง TikTok ก็ดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้ สวัสดีครับ